คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญกำหนดใช้ระบบการเลือกตั้งแบบผสมหรือ MMP มีสส 450 คนแต่ไม่เกิน 470 คน แบ่ง 250 คนมาจากการเลือกตั้งแบบเขตเดียวเบอร์เดียวค่ะ ความเคลื่อนไหวที่โรงแรมฮอลิเดย์อินพัทยาตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมา มีนายบวรศักดิ์อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราในภาค 2 ผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง หมวด 1 ระบบผู้แทนที่ดีและผู้นำการเมืองที่ดี หมวดรัฐสภา ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรโดยที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมีมติให้ใช้ระบบการเลือกตั้งแบบผสมหรือ MMP โดยต้องมีจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 450 คนแต่ไม่เกิน 470 คนประกอบด้วย สสแบบแบ่งเขตจำนวน 250 คน และสสแบบบัญชีรายชื่อจำนวน 200 คน แต่ไม่เกิน 220 คน ในขณะเดียวกันกรรมาธิการมีความกังวลว่าจะมีนายทุนเข้ามาครอบงำพรรคการเมือง ทั้งในรูปแบบการสมัครและหนุนหลัง จึงจะต้องมีการออกกฎหมายเพื่อป้องกันในเรื่องดังกล่าวให้รัดกุมด้วย จากนั้นที่ประชุมได้กำหนดให้สสมีเขตละ1คน โดยคำนวณจากจำนวนสัดส่วนของประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก่อนที่จะพิจารณาเรื่องรูปแบบการลงคะแนนและนับคะแนน โดยสมาชิกกรรมาธิการได้เสนอให้ใช้วิธีการลงคะแนนแบบบัญชีรายชื่อ ด้วยการเขียนชื่อผู้สมัครลงในใบลงคะแนน ซึ่งสมาชิกบางส่วนมองว่าหากใช้รูปแบบดังกล่าวจะเกิดความยุ่งยากและสับสน ต่อการลงคะแนนและนับคะแนนที่ไม่ได้มีความแตกต่างจากรูปแบบเดิม ทางนี้กรรมาธิการส่วนใหญ่มั่นใจว่าการเลือกตั้งแบบผสมจะช่วยแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย และจะเป็นการเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองได้เข้ามานั่งในสภามากขึ้น นันทวัฒน์ทับเขียวถ่ายภาพ น้ำอ้อยขอเขียนกลาง ทีมข่าว INN รายงานจากโรงแรม Holiday Inn พัทยาค่ะ